สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญเช่นเคยเลยนะคะที่ช่อง SP เซ n ะคะของเบงสำหรับวันนี้มากับรถอ e ีโคคาร์นะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็นรถปีใหม่ไม่น้อยราคาดีที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะในคลิปนี้เอิญนะคะมากับรถคันนี้เลยนะคะเป็นตัว Mitsubishi m i l a n นะคะปี2021 1.2 GLX นะคะเป็นรถปีใหม่นะคะเล็กใหม่น้อยมากๆเพียง3 4 0 0 0กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะรถอ e ีโคคานะคะประหยัดน้ำมันสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะเพราะว่า รถคันนี้นะคะค่างวดในการผ่อนถือว่าเบาๆสําหรับคุณลูกค้าเลยนะคะคันนี้ค่างวดอยู่มันเจ็ดพันบาทเท่านั้นเองนะคะสาหรับผ่อนหกปีนะคะเจ็ดสิบสองงวดแต่ถ้าเกิดลูกค้าอยากผ่อนยาวๆสบายๆนะคะผ่อนหกพันกว่าบาทนะคะแปดสิบสี่งวดได้เลยนะคะตัวนี้นะคะดอจัดไฟแนนนะคะอยู่ที่เครดิตลูกค้าเป็นหลักเลยนะคะถ้าเกิดลูกค้ามีเครดิตนะคะเกิดใหม่อยู่ประมาณสัก สเดือน6เดือนนะคะยอดจัดไฟแนนซ์ของคนันนี้จัดได้เต็มจัดได้ลนเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะคะใครที่กำลังมองขายอยู่แนะนำเลยนะคะไม่ควรพลาดสำหรับเจ้าตัวมิซูบิชิมิ m i หลานนะคะปี2021รุ่นนี้เลยก่อนรับชมคลิปนี้เอินต้องฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะเดี๋ยวเอิญจะพาไปดูนะคะบอดี้ภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถนะคะของคันนี้ก็เลย มาชมกันต่อเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะมาพร้อมไฟด้านหน้าเป็นแบบมันติรีเฟกเตอร์นะคะกระจังด้านหน้าเป็นหลังพึ่งด้านหลังนะคะพร้อมตัดด้วยเส้นโครเมียม2เสนแล้วก็โลโก้นะคะของตัวมิตซูบิชินะคะอยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เขาจะมีช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าเห็นเป็นป้าย รถบุรีนะคะของคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวรถนะคะโอนเข้ามาเป็นกรุงเทพมหาคนครนะคะคันนี้ต้องเปลี่ยนป้ายทะเบียนให้นะคะแล้วก็เรื่องภาษีพรลบรอ,อ,อดูแลให้กับคุลูกค้าด้วยเลยตัวนี้สวยจริงนะคะถ้าเกิดลูกค้าที่อยากจะนัดมาดูรถนะคะร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย70ินบุรีกรุงเทพนะคะร้านเปิดทุกวันเลยนะคะเปิดทำการตั้งแต่เวลา9โมงจนถึง6โมงเย็นเลยนะ,ะตัวนี้ยังว่างอยู่นะคะจองออกรถกับเอิร์นนะคะเพียง 1,000บาทเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เงื่อนไขของเออนะคะซื้อรถที่นี่นะคะได้รถคุณภาพเยี่ยมนะคะ<ม>เกตพีเมียงเลยทุกคันด้วยนะคะออกรถง่ายไม่ยุ่งยากนะคะได้รับรถจริงนะคะตรงตามสเปคคุณลูกหาเลยนะคะจัดไฟแนนซ์นะคะถ้าเกิดจัดไม่ผ่านนะคะไม่ยืหมัดจำนะคะคืนมัดจำให้นะคะ เต็มนะคะ100%เลยมีวิ่งเซ็นทุกที่นะคะฟรีนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายมั่นใจนะคะแล้วก็เชื่อถือได้เลยนะคะที่เต็นท์เ p ชพีเซน์คาของเบงนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่างๆเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ เราไปชมรายละเอียดตัวอื่นกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้มาพร้อมกับตัวล้อก,กระทะนะคะคุณลูกค้าหาล้อก,กระทะตรงตามโรตรมตามสเปคเลยนะคะอยู่ครบทุกฝั่งนะคะไม่มีตัวไหนปิวหายไปนะคะส่วนใหญ่ล้อก,กระทะจะมีปัญหาตรงที่ชอบหลุดแล้วก็หายไปนะคะแต่ว่านี้นะคะเจ้าของคันเดิมที่ใช้งานมานะคะยังเอาแบบว่าทุกอย่างนะคะไม่ช้ำและอยู่ครบแบบนี้เลยนี่สวยมาก ล้อกระทะนะค่ะแล้วก็ตัวยางคันนี้เป็นยางปี2020สัปดาห์ที่37นะคะก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะแล้วก็ใช้ได้ยาวๆอยู่นะยางของคันนี้เป็น165่ครับ65นะคะ R14 นะคะนี่เลยรายละเอียดต่างๆอยู่ครบแบบนี้นะคะพร้อมกับตัวรถนะคะที่จะได้เป็นกระจกเดิมๆแบบนี้ไฟเลี้ยวก็จกมองข้างมีมาให้อยู่ครบเลยเอ,อิญพูดมายาวมากแล้วนะคะรถคันนี้เป็นสีดำนะคะลูกค้าค่ะ สีดำเงานะสวยมากฟิล์มนะคะติดมาให้รอบคันพร้อมใช้งานเลยนะคะบอกเลยว่าฟิล์มเขาถือว่าใหม่มากๆเลยไม่มีแบบว่าลอยลายน้ำอะไรอย่างนี้เลยนะคะถือว่าสวยจริงนี่กระจกเดิมด้วย กระจกเดิมๆแบบนี้เลยนะคะตัวนี้เขาเป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูนะคะคุณลูกค้าขาตัวนี้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูเครื่องพันสองไปหยัดน้ํามันมากๆเลยนะใครที่อยากได้รถเปลี่ยนน้ามันรถเล็กอยู่นะคะและก็รถปีใหม่นะคะไม่ควรพลาดเลยนะคะคันนี้สวยจริงๆนี่ ออกรถกับเอินนะคะพร้อมกับรับประกันหลังการขายให้กับผู้ลูกค้าด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นประกันเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ระบบแอร์ระบบไฟดูแลให้กับผู้ลูกค้าด้วยนะคะแล้วก็ตัวรถนะคะมีช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับผู้ลูกค้านะคะแถมฟรีให้อีก1ปีด้วยนี่ของแถมมาให้นะคะหลังการขายมีให้อย่างดีเยี่ยมเลยนี่ ตัวนี้นะคะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้ไฟเบรกดวงที่3นะคะแล้วก็ด้านท้ายของคันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับตัวไฟทับทีมผู้หลังไฟด้านท้ายเป็นแบบ LED นะคะตัดด้วยฮาโดรเจนนั่นเองที่เป็นหลอดไส้ในดวงไฟนะคะมีตัวไล่ฟ้าด้านหลังมาให้มีที่ปัดน้าฝนมาให้เรียบร้อยนี่บอกเลยใหม่มากได้รถปีใหม่ไม่น้อยไปใช้งานเลยนะคะคันนี้ให้เห็นรายละเอียดโครงสร้างกันบ้าง เม็ดอาร์นะคะเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะหัวน็อตทองโช๊กไม่มีไขไม่มีถอดนะคะพร้อมกับตัวหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังไม่มีขยับไม่มีไขไม่มีถอดเลยเม็ดอาร์โครงสร้างนะคะทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะหัวน็อต ทุกจุดรายละเอียดต่างๆทุกจุดยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะให้เห็นรายละเอียดก,กันเลยว่ารถคันนี้สวยจริงพื้นที่การเก็บสัมภาระด้านหลังถือว่ากว้างเลยนะถ้าเกิดลูกค้าพับเบาะด้านหลังลงไปอีกนะคะก็จะมีพื้นที่นะคะในการขนคลองขนสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนี่สีดำนะคะเทสปอร์ตดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะคะต้องแนะนำเลยนะคะสำหรับเจ้าตัวสีดำคันนี้เลยนี่รายละเอียดต่างๆนะคะของตัวรถ สวยมากๆใครที่แบบว่ากําลังมองหารถไว้ใช้งานในช่วงนี้รายได้ลูกค้าที่ได้รับเนะะี่ยค่ะไม่ได้สูงนะคะก็ถือว่าเป็นรถที่น่าจับต้องและถ้าเป็นรถคันแรกนะคะก็ถือว่าแนะนําเลยเพราะว่าเป็นรถที่บอกเลยผ่อนถูกนะคะแล้วก็ได้รถปีใหม่นะคะสเปคจัดเต็มเลยนะคะสําหรับเจ้าตัวมิลานรุ่นนี้นะคะเดินพาไปดูภายในตัวรถนะคะของคันนี้ก็เลยดีกว่าไปรับชมภายในกันเลย พามาชมในส่วนของภายในตัวรถก็เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวคาร์บอนนะคะที่คาดด้านล่างมาให้ ทางแผงประตูนะคะสวยๆแบบนี้เส้นทันล็อกรถปลดปล็อกนะคะมีมาให้เรียบร้อยเลยกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะคะที่จับภายในตัวรถเป็นแบบโครเมียมพร้อมกับตัวกระจกพับไฟฟ้าปรบบออโต้ในเรนกระจกได้เลยตัวนี้นะคะเขาก็จะมีตัวระบบนะคะการลื่นถลนะคะมาให้เรียบร้อยเลยนะพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็มีมันตีฟังก์ชันมาให้ด้วยนะคะสามารถ เชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายวางสายได้เลยนะคะสำหรับตัวระบบของคันนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับจอทัชสกรีนปุ่มรับสายนะคะแล้วก็ปุ่มวางสายมีมาให้เรียบร้อยนะคะคันนี้สวยจริง <c oughs> นี่ตัวนี้นะคะได้แอร์นะคะเป็นแบบแอร์อนาล็อกนะคะพร้อมกับเกียร์ออโต้ภายในตัวรถเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ <c oughs> ตัวเบาะนะคะไม่ยุบไม่ย้อยไม่เปื่อยเลยนะคะเผลอๆนี่ไม่ค่อยได้นั่งเลยนะคะเพราะว่ารถนี่ดูเบาแบบ ไม่ช้ําเลยนะคะเบาะเขาแบบดีมากๆระบายความร้อนได้ดีสําหรับหน้าร้อนประเทศไทยนะคะคันนี้นั่งไปนะคะไม่ต้องกลัวพองไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องกลัวอบอ้าวนะคะเพราะว่าตัวรถนะคะสวยจริงนี่เลยด้านหลังของตัวรถคันนี้นะคะพื้นที่ด้านหลังนะคะคันนี้เป็นรถเก่งนะคะนั่งได้4คนถึง5คนเลยนะคะใครที่แบบมีครอบครัวอยู่อยากนะคะ ลดสเปคลงมาเป็นรุ่นนี้ของเอิรนก็รับเทิร์นด้วยหรือว่าใครที่แบบว่าอยากให้รถประหยัดน้ํามันเพิ่มไปใช้งานอีกหนึ่งคันนะคะก็แนะนําเลยสําหรับเจ้าตัวมิลานนะคะเพราะว่าค้างงวดในการผ่อนนะคะอยู่มา เจ็ดพันเท่าน,นั้นเองนะคะเริ่มต้นที่ฟรีดาวนะคะออกรถได้ศูนย์บาทเลยนะคะใครที่แบบว่าอยากจะมาทดลองขับมาเทสขับนะคะร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย70มีนบุรีกรุงเทพนะคะเปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกเลยเดินพาพไปชมห้องเครื่องยนต์นะคะของคันนี้กันเลยค่ะ ขามาชมนะคะในส่วนตัวห้องเครื่องยนต์คันนี้ก็เลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง1.2 eco car นะคะประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะห้องเครื่องของคันนี้นะคะเดิมๆจากน้องๆป้ายแดงเลยนะคะเพราะว่าตัวรถนะคะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้แน่นอนนะคะมีรับประกันหลังการขายให้กับคุณลูกค้าด้วยและที่สำคัญรับประกันโครงสร้างให้กับคุณลูกค้าด้วยเลยนะคะ ท้องเครื่องของคันนี้หัวน็อตเดิมๆยังอยู่ครบมาแต้มสีจากโรงงานยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะให้เห็นรายละเอียดกันเลยน็อต <Not S 1> <not S 2> ไม่มีขยับไม่มีขไมมขไม่มีถอดเลยนะคะมีแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะสติ๊กเกอร์มอ,อ,ก,ก,อก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนี่สวยมากรายละเอียดต่างๆนะคะเม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะคานด้านหน้านะคะเป็นคานเดิมนะคะหัวน็อตมาร์คแต้มสีโรงงานยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะนี่สวยจริง หัวน็อตเดิมๆเลยให้เห็นกันเลยนะคะห้องเครื่องไม่มีคราบน้ํามันนะคะแห้งสนิทแบบนี้เลยนะคะรถปีใหม่ไหม่น้อยนะคะน่าใช้งาน e ีโคคาแนะนําเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้